ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชม อยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับเจอกันทุกวันนะครับผมหลังหวยออกนะครับ ก็จะมีสูตรหวยใหม่ๆนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร สองตัวล่างนะครับ ชุดเดียวนะครับผม ก็ จะมาคำนวณนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับสูตรสองตัวล่างสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ คำนวณย้อนหลังสามงวด เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยบนบวกร้อยบน บวกสิบบน บวกหน่วยล่าง บวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับผม ต่อไปนะครับหลักแสนบวกหลักพันบวกสิบบนบวกสิบบน บวกหน่วยบน บวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับหลักหมื่นนะครับก็คือ เลขเก้า บวกร้อยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขเก้า บวกสิบบนนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหน่วยล่างสองครั้งนะครับก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ เก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกเจ็ดบวกห้าบวกห้าบวกเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ห้าสิบเอ็ด นะครับ เราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านหลังมาในหลักสิบนะครับผม ต่อไปนะครับหลักแสนก็คือ เลขสองนะครับ บวกหลักพันนะครับก็คือเลขสอง บวกสิบบนสองครั้งนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลขสอง นะครับบวกหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลขห้า แล้วก็บวกด้วยสองคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย สองบวกสองบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสองบวกห้าบวกสอง ผลลัพธ์ นะครับก็คือ ยี่สิบเจ็ดนะครับ เราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบ นะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ หนึ่ง เจ็ดนะครับ นะครับเลขหนึ่งนะครับก็เข้าหลักสิบนะครับ เลขเจ็ดก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ หนึ่ง เจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับผม หลักหมื่นนะครับก็คือ เลขเก้า บวกร้อยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด บวกสิบบนนะครับก็คือเลขหก บวกหน่วยล่างสองครั้งนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักสิบ เก้าบวกแปดบวกแปดบวกหกบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ห้าสิบสองนะครับ เราก็จะได้เลขสองมาในหลักสิบนะครับผม ต่อไปนะครับหลักแสนนะครับก็คือเลขหก บวกหลักพันนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกสิบบนสองครั้งนะครับก็คือเลขหก บวกหน่วยบน นะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ หกบวกหนึ่งบวกหกบวกหกบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกสอง ผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบเก้านะครับ เราก็จะได้เลขเก้านะครับที่อยู่ด้านหลังมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดสองตัวครบ นะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ สอง เก้า นะครับเลขสองก็เข้าหลักสิบนะครับเลขเก้าก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ สอง เก้านะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับผม หลักหมื่นนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกร้อยบนสองครั้งนะครับ ก็คือเลขห้า บวกสิบบนนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหน่วยล่างสองครั้งนะครับ ก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ หนึ่งบวกห้าบวกห้าบวกหนึ่งบวกเก้าบวกเก้าบวกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบเจ็ดนะครับ เราก็จะได้เลขเจ็ด นะครับที่อยู่ด้านหลังมาในหลักสิบนะครับผม ต่อไปนะครับหลักแสนก็คือ เลขเจ็ดนะครับ บวกหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลขสามนะครับ บวกสิบบนสองครั้งนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย เจ็ดบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกเก้าบวกสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบนะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับสิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับ ผลที่ออกสองตัวล่างก็คือ เจ็ด ศูนย์นะครับ เลขเจ็ดก็เข้าหลักสิบนะครับเลขศูนย์ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ก็คือเจ็ดศูนย์นะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำ นะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผม นะครับหลักหมื่นนะครับ ก็คือ เลขห้า บวกร้อยบนสองครั้งนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกสิบบนนะครับก็คือเลขสอง บวกหน่วยล่างสองครั้งนะครับก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่ หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักสิบ ห้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสองบวกศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ด นะครับ ผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ เราก็จะได้เลขแปดนะครับมาในหลักสิบ นะครับผม ต่อไปนะครับหลักแสนก็คือ เลขห้า บวกหลักพันนะครับก็คือเลขหก บวกสิบบนสองครั้งนะครับก็คือเลขสอง บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลขห้า นะครับบวกหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ ห้าบวกหกบวกสองบวกสองบวกห้าบวกศูนย์บวกสอง ผลลัพธ์นะครับก็คือ ยี่สิบสองนะครับ เราก็จะได้เลขสองมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ แปดสองนะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แปดสองสองแปดนะครับผม นะครับสูตรสองตัวล่างนะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับผม สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ